สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนทุกบ้าน
สวัสดีครับทุกคน
วันนี้แม่แหม่มเลิกยามงามดีด้วยทุกคนเด้อตั้งแต่หายหน้าหายตาไปเป็นปีเนาะใช่ไหม
ไม่ถึงประมาณเดือนกับ2
ไม่ถึงใช่ไหม
เดือน
เฮ้ย
ถึงพ่อแม่ลงเดือน3 เดือนแล้วที่แล้วใช่ครับ
ชัวร์ไหม คือห่างหายไปนานไม่ได้ทำคลิปกับมาลีวันนี้มาบุกบ้านมาลีจะมาทำคลิปกับมาลีแล้วก็เห็นสั่งไก่ KFC บ่อยทุกคนแล้วก็สั่งไก่โน่นไก่ทางอะไรก็ไม่รู้แหละวันนี้แม่ก็เลยจัดเมนูให้นั่นก็คือทันทันเทนเมนูอะไรบอกท่านผู้ชมไป
ไก่ต้มน้ำปลา
เฮ้ยไม่ใช่ไก่ต้มซีอิ๊วและเห็ดหอม
ไก่อะไร อ๋อไก่ต้มซีอิ๊ว และเห็ดหอมนะครับนี่
อันนี้ซื้อไก่มา3 กิโลนะคะเป็นน่องประมาณนี้เลยเนาะ
โอ้ได้หลายน่องกันเนี่ย
ใช่
1 2 3 4 5 5หนูเพิ่งอาบน้ำมา
สะอาดไหมมือสะอาดไหม อ๋อ
ไก่น่องไก่เห็ดหอมซีอิ๊วดำน้ำตาลผงชูรสรสดีอันนี้
โอเค ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
แล้วก็
กระเทียมเอ้ย
บ้านี่กระเทียมบ้าน
พริกไทยเม็ด
ป้องเนี่ย
พริกไทยเม็ดนะครับ
แล้วก็รากผักช
รากผักีชีเป็นเครื่องเคียงเนี่ยครับนี่ที่ต้องใส่
จะใส่เพื่อที่จะใส่ต้มเนาะ
โอ้โหน้ำก็เดือดแล้วด้วย
เอาอันดับแรกเอาใส่รากผักชี
เอาไว้ประมาณนี้นะครับใส่สัก
โอเค
4-5 ราก
นั่นแหละใส่ลงไป
ให้มันหอม พริกไทยดำ
พริกไทยดำก็ไหนขาวบนลำเทิมนี่ก็บ้าบอ
เฮ้ย พริกไทยเม็ดเป็นเม็ดนะครับ
จริงๆแล้วเขาทุบนะทุกคนแต่
แต่เราไม่ต้องทุบก็ได้เนาะมันก็ละลายอยู่เหมือนกันนะ
มาเลยขี้เกียจทุกคน
เอาจริงๆมันไม่ต้องทุบก็ได้
ไปใส่ไปอุ้ย
ดู
ดูไปตากล้อง นี่โรยลงไป
ถุงเดียวพอน้ำมันหอย
โอเค กระเด็นกระเด็นกระดอนกระดอนกระเด็น
ซีอิ๊วขาว
โอเคใส่ลงไปจวกเลยจวก
นี่นะครับ รสดีผงชูรส แบ่งเอานะแล้วแต่คนชอบ
เพื่อ ชอบมากก็ใส่มากชอบน้อยก็ใส่น้อย
ต่อไปก็เป็นน้ำตาลทราย
ชอบหวานก็ใส่หวานได้
ก็ใส่มาไปหมดเลยแล้วกัน เพราะว่าเตรียมมาปรุงขนาดนี้แล้วไงซีอิ๊วดำเราใส่ประมาณช้อน2ช้อนพอ
2 ช้อนโต๊ะ2 ช้อนโต๊ะเชื่อแม่
นี่ประมาณนี้
เรียนมา
ไม่ต้องเยอะนะครับ
กวาดตรงนี้หน่อยเนี่ยมันหกมันย้อยมันเยิ้ม
เดี๋ยวค่อยๆเช็ดเอาน้ำมันก็จะดำขึ้นลืออย่างนี้
<laughs> ทุกคนดำคือหรือว่าซาน
มันจะเป็นน้ำสต๊อกเขาเรียกว่าน้ำสต๊อก
เอาขั้นตอนต่อไป
ใส่เห็ดหอมนะครับ
เอาลงไปเลยครับ
อย่าเขาจะใส่หมดนะเพราะว่ามันจะมีน้ำแบบตรงนี้ด้วยอย่าไปใส่
อุ้ยสะอาด
ค่อยๆใส่ไปทีละอันสองอันใครชอบกินเห็ดหอมก็ใส่เยอะๆก็ได้นะจริงๆเห็ดหอมมันต้องเอาไปทิ้งแช่น้ำไว้ก่อนให้มันเปื่อย
ก็เนี่ยก็แช่น้ำทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง เนาะ
ตอนแรกมันจะเหี่ยวแบบแห้งเลย
มันเป็นแห้งๆมันอบแห้งทุกคน
ใส่เห็ดหอมเรียบร้อยแล้วก็จะใส่ไก่ลงไป
น่องไก่นะคะทุกคน3 กิโลนะทุกคน
อันที่หนึ่ง
ตักใส่
สีมันก็จะเปลี่ยนเลยนะดูนะ
นั่นแหละอุ้ยหอม
2 3 4
ทำน้ำจิ้มรสเด็ดๆเนาะ โอ้น่องเบอร์เอฟอ่ะ
5น่องใหญ่มากเลยนะครับ โอเคหลังจากเรารอไก่ที่มันให้มันเปื่อยเนาะเราไปทำเจซีฟู้ดดีกว่า
โอเคเป็นไหมน่ะ
เป็นหนู
มา
นี่นะครับรากผักชี
แล้วก็ต้นมันด้วย
แล้วก็ใส่ต้นไปนิดหน่อย
ใส่หมดเลยหอมดี
อ๋อแม่ผมบอกว่าใส่หมดเลยหอมดีพริกกระเทียมก็ใส่หมดเลยหอมด้วยประมาณนี้พอ
พริก กลัวเผ็ดเหรอ
ว้าไม่เอาพริกเขียวด้วย
พริกเขียวไป
ใส่น้ำมะนาวเอ้า
เว้ยยังปั่นนี้ก่อนมาให้เรามาปรุงทีหลัง
ปรุงไปเลย
อันนี้มันใส่น้ำไม่ได้
แม่ได
อันนี้เครื่องปั่นมันใส่ไม่ได้
้ เอาจริงๆทุกคนมาใส่ได้
ไม่ได้ปั่นนี้ไม่ก่อนพอปั่นเสร็จปุ๊บเราเอานี่ออกแล้วก็ใส่ข้างใน
อ๋อ
โอเค วิตาย
หนูไปดูมาเขาก็ใส่ได้นะ
เครื่องปั่นเอาไปปั่นตรงนู้น
ไปปั่นตรงโน้นมาเราเสียบปลั๊กอีก
เอาไป โอ้ยมันจะร้อนตรงนี้
น่ะ
อ้อมไปตรงนู้นมันเข้าล็อกเข้ารอยไหมนี่
หมดแล้วเข้าล็อกเข้ารอยแล้ว
กดยังไงเอา ว้าวเป็นนี่ว่า
คนพักเลย โอ้น่ากินอยู่นะ
น่ากินอยู่นะ
น้ำมะนาว2 ช้อนพอนะครับมันจะเปรี้ยวเกินอันนี้มะนาวแท้นะมันอาจจะ
มะนาวแท้บีบจากสดจากต้นเลย
ประมาณอีกนิดหน่อยอุ้ย ประมาณนี้แหละ ถูกแล้วเพราะเราต้องใส่น้ำตาลด้วย น้ำกระเทียมดอง
เปิด
ที่ลองดมดูเคยดมแล้ว
เป็นยังไง
เหม็นหึ่มอ่ะเหมือนน้ำดองอ่ะ
ใส่อัตราส่วนยังไงบอกท่านผู้ชมดู
แล้วแต่เราเลยเราอยากซดน้ำเยอะก็ใส่เยอะเอามันใส่ได้ประมาณนี้นิดเดียว
โอ้พอแล้วมันจะหวานอันนี้ก็คือน้ำตาลทรายใส่เท่าไหร่
น้ำตาลทรายใส่2 ช้อน
น้ำกระเทียมเราก็เยอะอยู่แล้วนะหวานไปไหม
โอ้ย มันจะเค็ม
สองชาได้ใส่ไปสามแล้ว
2 ครึ่ง
มีสองครึ่งด้วย
ตบท้ายด้วยน้ำปลาผงชูรสเอาไว้สุดท้ายเลยนี่ โอเคประมาณนี้
แซ่บหลายแซ่บหลายด้วยทุกคนเด้อแซ่บหน่อยแซ่บหน่อยผู้ใดอยากแซ่บเป็นหลายก็แซ่บได้หลาย
นี่ประมาณนี้พอ
เอาอีกอีก
เอ้ยผมมันเป็นคนชอบกินผงชูรสนะโอ้โหพอแล้ว เอาแต่ตาชอบกินนะให้ดูหน้าตา
อุ้ยน้ำลายไหลช่วงๆเลยตากล้องก็น้ำลายไหล จวดจัด มากเลย มันเป็นยังไงมันอืด
ไม่ลองชิมดู
เอา
เป็นไงใส่น้ำตาลเพิ่มไหม
น้ำตาลเพิ่มมันจาง
มันเปรี้ยวมันเปรี้ยว
มันจืด
พอแล้วมันเปรี้ยวมาก เปรี้ยวแล้วก็เผ็ดอ่ะ
เปรี้ยวไม่ว่าหรอกใส่น้ำปลาอีก
โอ้พอแล้วน้ำปลามันเค็มแล้วแม่
โอ้มันไม่เค็มดอก
แล้วก็บอกน้ำกระเทียมดองก็เยอะแล้ว
เมื่อวานที่กิน
เค็มแล้วนะไม่จะกินเค็มขนาดไหนเนี่ย
บนนัว ใส่ท่านเนี่ย
พอแล้วมันเค็มมากมันจะดีด
ยังดีด
รสชาติมันจะดีดเกินนี่มัน
ว้าว
พอดีเลย
เอาใบนะมาแต่งจังไว้นั่น
อ๋อ
เด็ดเด็ดเด็ดใส่ไปอีก
ลาบต้นผักชี
โอ้ยเอามันใบเดียวยังสี่เด็ด
ไม่ให้เราจะได้อย่างนี้
โอ้โห พอแล้วพอแล้ว
อ๋อนี่จานหนูเนาะหนูก็จะแต่งเติม
ใส่นี่น้อยนึงพอโอเค วางนู่น
รออย่างเดียวอันนี้ได้แค่รออันนี้ผ่านไปประมาณ5-6 นาทีอยู่เลย
5 นาทีใช่ไหมทุกคน
มันจะมีไอ้ตรงนี้เราอย่าไปยุ่งกับมันเลยตอนนี้มันเป็นไขมันของมันมันจะ
ไขมันอะไร
ไม่น้ำมันไก่ไงมันจะเป็นไขมันไก่
เราช้อนออกได้นะ
ช้อนออกได้หรือว่ารอทีเดียวก็ได้เพราะว่าเราตักเท่าไหร่ปุ๊บมันก็มาใหม่ตักปุ๊บมันก็มาใหม่
มันจะมาใหม่ได้ยังไงวะก็มึงไม่ตักออกอะไอ้บ้า
ก็ต้องรอก็ได้หรอกขี้ข้านตัก สุดท้ายแล้วเดี๋ยวค่อยตักออกนะครับเดี๋ยวใช้เวลาทิ้งไว้10 นาทีเดี๋ยวผมตักออกเองทุก10 นาทีโอเคครับเดี๋ยวรอก่อนนะครับทุกคน
เท่าไหร่กี่นาที
20
น้ำไหลกระเด็นนะ
ก็20 นาทีก็หิวเนาะ
โอเคทุกคน20 นาทีนะคะน้ำจิ้มเราก็ปั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วรอไก่สุกแล้วพร้อมเสิร์ฟรับประทานไปพร้อมๆกันกับมาลีแล้วก็ท่านผู้ชมนะคะรอค่ะปิ้ง
โอเคครับตอนนี้เรามาดูกันนะครับอันนี้เกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะผมอยากกินแบบเปื่อยๆนี่ก็เกือบครึ่งชั่วโมง
ล้างจานอยู่
นะให้ดูโอ้เกือบ30 นาที
ครบยัง
เปื่อยจนแบบจนนุ่มหมดแล้ว
โอเคปิดแก๊สยัง
มันไม่มีแก๊สมีแต่เตาเวฟ
แม่ก็ลืม
ปิดแก๊สก่อนนะครับเอ้ยไม่ให้ปิดเตา
นั่นเมื่อกี้บอกว่าไม่มีให้แก๊ส
นี่เดี๋ยวชิ้นนี้ให้ดู สีน่ารับประทานมาก
เนี่ยทุกคนนะหนังเขาจะเป็นประมาณนี้เลยแม่จะสับ โอเค นี่นะทุกคน
โอ้
แล้วก็จับ
ใช้มือด้วยก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
มันร้อนนะครับเจ้านายไอ
โอ้
้
เราค่อยราดน้ำฉ่ำๆเนาะ
นั่นแหละโอเคทุกคนไอ้ อึบอึบแต่งจาน
นี่นะครับเห็ดเป็นเห็ดหลินจือนะครับนี่
เห็นไหมนะ
หนูชอบเรียกว่าเห็ดหลินจือ
อย่างนี้เลยนะทุกคนมืดนี่ราดช่ำๆไปเลย อุ้ยน่ากินจุงน่ากินจุง นี่ราดช่ำๆไปเลย นี่เพื่อความสวยงามนะคะทุกคนนี่เพื่อความสวยงามทุกคน <laughs> วางแม่โอเค
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็พร้อมรับประทานแล้วเดี๋ยวอันนี้ของแม่นี่ของหนู
พร้อมรับประทาน ดูข้าวทุกคนเพื่อสุขภาพนะคะแค่นี้ก็อิ่มแล้วมาลีบอกว่าลดความอ้วน
ใช่
เป็นไงฝีมือ
เหมือนน้ำตุ๋นยาจีนอะ แต่ก็อร่อย
มันเป็นยังไงวะน้ำจุนยากิน
แม่ลองชิมหน่อย
มันเหมือนพะโล้เหรอ
ใช่ครับ
อร่อยนะ
อร่อยครับ อันนี้เราลองน้ำจิ้มอันนี้ทำเองนะเนี่ย
ทำเองมาลีบอกทำเอง
อันนี้น้ำจิ้มผมราดก่อนกับข้าว
ขออนุญาตใช้มือได้ไหมทุกคน
ใช่เลยค่ะ
เนี่ย <laughs> ใช่เลยค่ะ
อันนี้ไก่นะครับ
ขออนุญาตใช้มือไหมทุกคน นี่ ที่อยากใช้มือเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนเพราะว่าอยากจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้ทุกคนนี่มันจะได้สะใจเนี่ย นี่ช่ำๆ
อร่อยไหมอันนี้ดูของผม
มันฟินอ่ะ อร่อยไหม
รสตัวไก่แบบนุ่มเลยไม่เหี่ยวไม่
ใช้มือได้นะ
ไม่ต้องใช้มือหรอก นี่ครับผมจะลอกตรงสะโพกมันออกมา
นี่ทุกคนอันนี้คือเห็ดหลินจือ
เห็ดหอมเห็ดหอม
มารีบอก อ๋อเห็นหอมใช่ไหม
นี่เนี่ย
คำใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนาะเข้าปากเลยค่ะ อือหือ
สดน้ำด้วยสดน้ำด้วย
อือ อือ นี่นะทุกคน น้ำจิ้มโคตรจัดจ้านในย่านนี้อ่ะ
อันนี้เต็ม10ผมให้10เลยเนื้อไก่
อืม อืม อืมอืม
ที่มารีบอกอยากกินเหมือนแม่เมื่อกี้
โอ้ไม่เอานี่ครับเห็ดหลินจือกินน้ำจิ้มซีฟู้ดเหมือนแม่
ลองกินดูเพื่อท่านผู้ชม เพื่อคนดู ต้นหอมจากต้น
อืม อืม
อืม
อืม
เพื่อคนดูเนาะมาลีสู้สู้มาลีสู้ตายมาลีไว้ลายสู้ตายสู้สู้
อืม อืม รสชาติเปลี่ยนเลย
<laughs> เป็นยังไงวะ
กินได้ทั้งบ้านเลยนะถ้ามาต้มเยอะนะ
ขออนุญาตทุกคนอีแม่ขอใส่มือทุกคนเด้ออย่าด่ามาเด้อ เนี่ยมันด่ามาบ่ได้ดอกมันแบบมันต้องแซ่บนะทุกคนมันต้องเวอร์ฟินเวอร์นะทุกคนจับบ่อารมณ์ฟินเวอร์นะช่ำๆแล้วก็เข้าปากไปเลยค่ะ
อืม ขอมันแม่เบิ้ง
อือหือ
ทำตามแม่นะครับ
อือหือ
เบิ้งบับซัมเบ้ อืม ทำตามแม่ ดูดมีเสียงไงมีเสียงแบบมันดูดแต่ที่จริงไม่ได้เสียงไก่
อย่าดราม่าทุกคนแล้วหาว่าเพราะแม่ลูกคุณนี่ซกมกไม่ใช่นะก็มันอร่อยอ่ะเนาะ
อืม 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 ทำน้ำด้วย
ไอ้ก้าก็มาขอ
อืม อืม
พริกอย่างนี้ราดไปเลยนะทุกคนฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะคำใหญ่ๆอย่างนี้เลยทุกคน น้ำจิ้มถ้วยหนึ่งซอสหนึ่ง <laughs> เข้าปากค่ะ
อืม อืม
ฟินแบบ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แม่ด้วยนะถ้าดูไปเพลินๆน่ะ ทำตามได้เนาะไม่กี่บาทเนาะ
ใช่ วิธีทำก็บอกเบื้องต้นแล้วนะทุกคนว่าใส่วัตถุดิบมีอะไรบ้างนี่เนาะ
ใช่
ไอ้ก้ามาเลยไอ้ก้ามองน่ะ
เดี๋ยวให้ทีหลังหมากินไก่ต้มไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มีอาหารหมา
อ๋อเหรอ ขอนี่ลูกขอเนี่ย
น่ะแล้วก็ไปจับหมาแล้วมาจับไก่
ไม่ได้จับไม่ขออย่างนี้แม่ก็ปั้นขอบ้าบอ
เนี่ย เรียบร้อย
อืม พอแล้วเนาะ
อันนี้ก็เต็ม10ผมให้10อร่อยมากใช้เวลาไม่นานด้วย20นาทีถ้ารวมๆแล้วก็เกือบ40นาทีเนาะรวมปรุงนู่นปรุงนี่เนาะ
แซ่บหลาย แมนแซ่บอีหลีทุกคน
ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แม่ด้วยนะครับแม่แกชอบอ่านคอมเมนต์เวลาคนมากดอะมาเม้นต์น่ะเว่ลากดไลค์แกชอบอ่านก็มีประมาณนี้นะครับถ้าอยากให้แม่มาหาผมอีกก็เม้นได้อยากให้ถ่ายคลิปอะไรก็เม้นได้
ใช คอมเมนต์มาว่าอย่าให้แม่แหม่มทำคลิปอะไรกับมาลี
ใช่แกมีเวลาแกก็จะมาครับช่วงนี้แม่ติดงานแม่
ใช่ ไม่ใช่ติดงานหรอกหมาแหละมันไม่ตื่นให้แม่
นอนเช้าตลอดเนาะ
ใช่นอนเช้าตลอดแม่ก็เข้าใจมาลีแหละก็ทำงานอ่ะเนาะเพื่อคนดูเนาะ stream งานอย่างเงี้ยก็ไม่มีเวลาทำคลิปกับแม่วันนี้ก็ไฟบังคับทุกคนไฟบังคับมาให้
ใช่ครับ
ทำคลิปโอเค
โอเค
อ่ะ
งั้นก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
ลานะคะทุกคนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย